แกงเผ็ดปลาสวายโอ้โห
อ่า ถ่ายไว้ แล้วเดี๋ยวเวลากิน
น่ากินมากเลยเนี่ย
เวลากินก็ถ่ายอีกที ขอชูรสหน่อยเนาะ
มื้อเช้าค่ะ
เช้าแบบนี้
น้ำพริกกะปิค่ะ แกงปลาสวายค่ะ ชะอมค่ะ หมูแดดเดียวค่ะ
อืม
ผักกระเฉดผักบุ้งผัดน้ำมันค่ะ กระเจี๊ยบกับมะเขืออ่อนต้มค่ะ
กินค่ะ
มะเขือดิบนะคะ อันนี้ปลาสวายแม่น้ำล้วนๆเลยค่ะ ของแท้ค่ะ ปลาติมทอด
อือหือ มะเขือ
มะเขือปลูกเองค่ะ
อืม
กินตามตังกูสวัสดีค่ะ
ช้อนกับส้อม
ช้อนสั้น ส้อมยาวค่ะ
กินไป อือหือ
เดี๋ยวส้อม เดี๋ยวช้อนค่ะ หยิบอันไหนได้ก็เอานั้นเลยค่ะ
กินไม่ถูก
แมงวันเต็มเลย หน้าผลไม้ ของเราเตรียมไว้แล้วนะคะ
มีผู้ใหญ่ใจดีส่งทุเรียนมาให้ด้วย
เดี๋ยวเราให้เขากินก่อน เดี๋ยวเราค่อยนั่นทีหลัง
อืมระวังก้าง
ปลาทุกชนิดมีก้างค่ะ ต้องระวัง
ปลาหมึกไม่มี
อันนั้นไม่ใช่ปลาค่ะ หมึกปลาค่ะนั่น
ฟิตหมึก อืมพริกกะปิอร่อยมาก
อร่อยมากมาก
แม่กำลังทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่
มื้อง่ายๆ ใครๆก็ทำเป็นน้ำพริกกะปิ
อืม
ชะอมทอด
อืมเพื่อ
มีน้ำพริกกะปิแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดคือของเรา เผ็ดคือของคนที่เขากินเผ็ดในบ้านนะคะ
อืม
อ้าวจิ้มอันนั้นอีก
อืม
อันที่ไกลๆไม่จิ้ม จิ้มอันไกลด้วย
แมคโครบูมยาว มีส้มข้างในก็ไม่รู้
มั่วไปหมด เดี๋ยวส่อมเดี๋ยวมือ
ตาลายอ่ะ
ฝนตกอากาศดี น่านอน
มื้อเช้า
เต็มปากเลย
แต่กินจนจะเที่ยงแล้ว
ว้าวว้าวว้าว แมงวันตอมเต็มเลย
นะ อืมผักกระเทียม
อืม เมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว
อร่อย
หมูแดด
อืมขับรถมาแสบท้อง
ไปเอาแห้วคุณกลับมานะคะ หิวข้าว กินตามตังกรู ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราสองคนด้วยนะคะ กินตามตังกรู ไม่มีคนดู กรูก็ต้องกินนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ